สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชคพบพี่น้องของเราในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ด วันนี้ครับจะมานำเสนอวิ่งบนตัวเดียว วิ่งบนสองตัว มาหนึ่งตัวตัดสองสูตร เราจะได้สูตรละสองตัว จับชนกันจะได้สอง สองเป็นสี่ไปกลับก็จะได้อยู่แปดหางครับถ้าสูตรของเราเดินในสิบในหน่วยนะเราจะได้แค่แปดหางเท่านั้น เรามาดูงวดสุดท้ายพี่น้องครับ ผมจะให้เลขอะไรและจะเน้นเรา จะได้เลขชนกันไหมถ้าชนกันเราจะชี้ขาดเป็นที่เลขวิ่งครับ แล้วทีนี้ถ้าได้เลขวิ่งพี่น้องครับคลิปต่อไปผมมีวิ่งบนตัวเดียว วิ่งบนตัวเดียวงวดนี้จะเป็นงวดที่สามที่ ลงให้ดูจริงนะครับถูกมาสองงวดติดงวดที่สามจะเป็นยังไง เรา มาดูกันครับเสร็จแล้วผมจะเอาชนกันนะ ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมครับถ้าใครชอบก็กดติดตามไว้ครับ เพื่อไว้เป็นแนวทางเนาะมา ฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับ เรามาดูตัวสูตรและวิธีทำเลย สูตรที่หนึ่งครับสองตัวมาหนึ่งตัว มาหนึ่งถึงสองตัวบางทีก็มาสองตัวพี่น้องครับ อ่ะเรามาดูร้อยที่หนึ่งบวกหน่วยครั้งที่สี่บวกรหัสศูนย์กับสี่ เจ็ดบวกหน่วยที่หนึ่งบวกศูนย์บวกเก้าเรามาดูกันครับ เริ่มหนึ่งมีนาครับร้อยครั้งที่หนึ่งคือเก้า เก้ามาบวกหน่วยที่สี่คือสาม เก้าบวกสี่ เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองบวกสี่เป็นหก สูตรที่หนึ่งเราได้เลขวิ่งมาแล้วคือสองกับหก ส่วนสูตรที่สองครับให้เอาเจ็ดบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเจ็ดคงที่นะ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด งวดนี้ชนกันอะไรครับชนกันที่เลขสองผมให้วิ่งสอง สอง เอ็กซ์ หรือรูดสองถ้าสองไม่มาจะมาหนึ่งหกทันทีครับหนึ่งหกหกหนึ่งทันทีนะ และผลที่ออกครับสิบหกมีนาออกหกสองหกพี่น้องครับ งวดนี้ชนกันที่สองวิ่งสองรูดสองถูกสองหกถ้าจับชนกันจะถูกสองหก สูตรนี้มาสองตัวเลยสองกับหกโอเคครับถูกนะครับ งวดต่อไปครับ ร้อยที่หนึ่งคือห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สี่บวก สี่บวกสี่เป็นแปดงวดนี้เราได้วิ่งสี่กับแปด สูตรที่สอง เจ็ดบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด งวดนี้เลขชนกันที่เลขแปดพี่น้องครับ ถ้าแปดมาผมให้วิ่งแปดรูดแปด แต่ถ้าแปด สองตัวนี้ไม่มาทั้งสองสูตรนี้ไม่มาที่ตรงกันนะ ฝั่งนี้จะเหลือสี่ฝั่งนี้จะเหลือเจ็ดจะได้สี่เจ็ดกับเจ็ดสี่เท่านั้นพี่น้องครับ หรือวิ่งแปดรูดแปดก็สุดแล้วแต่พี่น้องชอบตัวไหน โอเคครับ มาดูงวดต่อไปครับ ไปเลยครับร้อยที่หนึ่งคือหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง สูตรที่สองครับเจ็ดบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าไปบวกรหัสเก้าได้สิบแปดได้เก้ากับแปด เก้ากับแปดชนไหนครับชนที่แปดให้วิ่งแปด แปด เอ็กซ์ หรือรูดแปดก็สุดแล้วแต่พี่น้อง ถ้าจับชนกันเราจะได้ สอง สองเป็นสี่ไปกลับจะได้อยู่เจ็ดหางเนื่องจากมีเบิ้ลเป็นแปด จับชนกันจะได้อยู่เจ็ดหาง งวดนี้ก็ได้เจ็ดหางเหมือนกันนะครับถ้าจับชนกันพี่น้องครับ พอเลขเบิ้ล โอเคพี่น้องครับ ได้วิ่งแปดออกเลยครับออกห้าเก้าแปดพี่น้องครับ เราได้วิ่งแปดรูดแปดมาแปดจริงๆและมาเก้าแปดสูตรนี้มาสองตัวครับทีนี้เมื่อกี้สูตรนี้มาสองตัว สูตรนี้มาสองตัวสองงวดติดแล้วนะ งวดที่สามมาแปดสองมาตัวเดียวแล้ว สูตรที่สองมาสองตัวเก้ากับแปดโอเคนะครับมาดูงวดต่อไปเลยพี่น้องครับ ร้อยที่หนึ่งคือเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดสูตรที่หนึ่งได้เจ็ดกับหนึ่งพี่น้องครับ ส่วนสูตรที่สอง เจ็ดบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า งวดนี้เป็นยังไงบ้างครับ สูตรที่หนึ่งได้วิ่งเจ็ดกับหนึ่ง สูตรที่สองได้วิ่งหกกับห้าไปคนละฝั่งเลยทีนี้ ถ้ามาแบบนี้พี่น้องครับเราได้แปดหางทันทีเลย ในแปดหางนี้อาจจะเป็นในชุดเหวี่ยงโต๊ดสองตัวก็ได้นะ ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งไปหลักร้อยเราจะได้คู่ชุดเป็นสองตัวโต๊ด แต่เนื่องด้วยสูตรนี้มันจะอยู่ที่หลักสิบหลักหน่วยเท่านั้น จับชนกันเลยพี่น้องครับฝั่งหนึ่งได้เจ็ดฝั่ง ฝั่งหนึ่งได้เจ็ดกับหนึ่งเอามาชนฝั่งนี้ได้หกกับห้าคือฝั่งนี้ จับชนกันหมด ได้แปดหางไปกลับแล้วนะครับเรียบร้อยไปกลับเรียบร้อย สอง สี่ หก แปดได้แปดหางออกอะไรครับออกหนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หกนี่ครับถูกหนึ่ง ถ้าหนึ่งมาตัวนี้ก็หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ไปต่อครับไม่ชนกันถูกคู่ชุดสองตัวบนหนึ่ง หกแต่ใช้แปดหาง งวดต่อไปครับสองพฤษภาใช้สิบหกพฤษภาพี่น้องครับร้อยที่หนึ่งคือหนึ่ง หนึ่งมาบวกหน่วยที่สี่ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวก ห้าบวกสี่เป็นเก้าได้วิ่งห้ากับเก้างวดนี้ สูตรที่สอง เจ็ดบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบ เหมือนกับงวดนี้เป๊ะเลยครับ ไม่ชนกันเราจะไม่ได้เลขวิ่งในงวดนี้ถ้าใครชอบเลขวิ่งจะไม่ได้ในงวดนี้ แต่ถ้าไม่ได้เลขวิ่งจะมาในรูปแปดชุดนี้ครับตั้งห้ากับเก้าคือตัวนี้ แล้วก็ตั้ง ห้าเก้าหนึ่งศูนย์เออโอเคครับเพียงแต่ว่าผมเขียนตัวนี้ก่อน เอาหนึ่งกับศูนย์ชนห้ากับเก้า ได้อยู่แปดตัวเหมือนงวดนี้ และผลที่ออกพี่น้องครับออกหกเก้าศูนย์ นี่ครับถูกเก้าศูนย์ โอเคนะครับมางวดต่อไปเลยครับ คำนวณสิบหกพฤษภาใช้สองใช้หนึ่งมิถุนาพี่น้องครับ เรามาดูกันครับ วันนี้จะได้เลขอะไรจะได้วิ่งหรือจะได้คู่ชุด ร้อยครั้งที่หนึ่งคือแปด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสองได้วิ่งแปดกับสองสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองละครับเจ็ดบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ได้วิ่งสองรูดสองพี่น้องครับวิ่งรูดสอง ใครชอบ สองก็รูดไปถ้าใครมีเลขเด่นก็เอาลองมาชนเลขสองครับ แต่ถ้าสองตัวนี้ไม่มาพี่น้องครับมันจะเหลือหนึ่งกับแปดจะได้หนึ่งแปดและแปดหนึ่งนะต้องไปกลับด้วยนะครับเลขเด่นเลขวิ่ง ได้แปดหนึ่งกับหนึ่งแปดนะครับถ้ากรณีที่สองชนกันแล้วไม่มา แต่ในนี้ผมรูดสองไว้ สิบเก้าหาง สิบเก้าหาง ถ้าสองมาผมเน้นไปแค่หกตัวนี้พี่น้องครับ สองหกสองเจ็ด เป็นตัวเด่น สองหกสองเจ็ด ผมว่าหก ห้าหกเจ็ดแปดเลขเด่นผมต้องมีหนึ่งตัวถึงสองตัว แต่หนึ่งตัวคิดว่าไม่หลุดแน่ ถ้าเอาสองมาชนห้าหกเจ็ดแปด ก็จะได้อยู่แค่นี้ แต่ผมคิดว่าแปดมันไม่น่าจะมาหรือมันจะมาก็ไม่รู้ แต่ตัวเด่นตัวเน้นผมชี้ไปที่สองหกหกสองก็แล้วกันในทั้งหมดที่ วงกลมไว้แต่ถ้าสองไม่มาจะมาคู่ชุดหนึ่งแปดพี่น้องครับหนึ่งแปดและแปดหนึ่ง ถ้าหนึ่งแปดแปดหนึ่งมาผมให้ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์แปดหนึ่ง ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีเลขอยู่สองตัวเท่านั้น แปดหนึ่ง กับ หนึ่งแปด กับ แปดหนึ่ง เท่านั้นเนาะ นี่ถ้าสองไม่มาจะมาในรูป ศูนย์หนึ่งแปด และ ศูนย์แปดหนึ่ง โอเคไหมครับทีนี้ พี่น้องครับคลิปต่อไปสำคัญมาก เพราะได้อะไรครับ เพราะว่าเราได้เลขวิ่งตัวเดียวแล้ว ทีนี้ ผมจะเอาวิ่งบนตัวเดียว ซึ่งสูตรนี้ผมใช้มางวดนี้จะเป็นงวดที่สามแล้ว ถูกมาสองงวดติดแล้ว งวดที่สามจะเดินต่อไหม ถ้าเดินต่อได้เลขอะไรผมจะมาชนสองตัวนี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ ติดตามไว้เลยพี่น้องครับ ถ้าใครชอบ หรือคิดว่ามันจะมาก็ติดตามไว้จะไม่ได้พลาดโอกาสเนาะ โอเคพี่น้องครับ สูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ